พอถ้าเราเขียนว่าเราจะลดรายจ่ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะนำไปซึ่งโปรเจกต์เยอะแยะเลยครับรายจ่ายประชาชนมีอะไร เอาตัวใหญ่เลยตัวที่1พลังงาน ซึ่งนำไปซึ่ง utility หรือการใช้ไฟฟ้าตัวที่2คือการโดยสารประจำวันโดยเฉพาะของคนกรุงเทพผมอยากจะยกตัวอย่างพอเห็นเขียนนโยบายอย่างนี้ไปปั๊บเราก็คิดได้ทันทีจะลดค่าพลังงานยังไงผมอยากจะเรียนท่านครับ ไม่มีใครแก้ไขค่าราคาพลังงานลดลงได้ เพราะราคาพลังงานเนี่ยของบ้านเราเนี่ยเรานำเข้า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ในเชิงของน้ำมัน และเรานำเข้ามากกว่า 65% ของราคาก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นทั้งหมดเลย ใครจะแก้ให้ลดลงได้ล่ะครับ ท่านจะแก้ได้อย่างเดียวเท่านั้นคือไม่เก็บภาษีเลย ซึ่งแต่ไม่ได้โครงสร้างบ้านเราวันนี้นะงบเราติดลบอยู่ถ้าไม่เก็บภาษีเลยท่านจะหายไปอีกเกือบ 300,000 ล้าน นั้นที่ท่านติดลบอยู่ 800,000 ก็เป็น 1.1 300,000 คือ 1.5 ของ GDP แค่2ปีเท่านั้นไม่ต้องแล้วครับปีหน้านะท่านจะเห็นตัวเลขหนี้สาธารณะขึ้นเกิน 70เพราะฉะนั้นอันนั้นไม่ได้เราต้องยึดไปก่อนแต่วิธีที่จะทำเรื่องพลังงานเนี่ยท่านต้องคิด2วิธีครับ1ความมั่นคง2ราคา ระหว่างพลังงานเนี่ยความมั่นคงกับพลังงานเราเลือกอะไรครับเราเลือกความมั่นคงคือต้องมีใช้ระหว่างของไม่มีใช้กับของมีใช้เลือกต้องมีใช้ก่อน2ระหว่างราคาแพงถูกนี่เป็นเรื่องที่2ทีนี้ท่านจะทำให้ราคาถูกและเป็นเจ้าของพลังงานเนี่ยนะครับได้มีทางเดียวเท่านั้นท่านต้องเป็นเจ้าของ พลังงานนั้นท่านไปซื้อมาก็คือราคาตลาดโลกยังไงก็ลดไม่ได้ครับ มันขึ้นก็คือขึ้นนะครับระหว่างนี้ดังนั้นต้องเป็นเจ้าของผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า ไม่ขอพูดในที่นี้นานของที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทยทางฝั่งอันดามันซึ่งเผอิญอยู่ใกล้พม่าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มากตอนนี้ส่วนที่อยู่ในอ่าวไทยผมก็อยากจะหินหน่อยๆในฐานะที่เคยอยู่ในอาชีพนี้มาก่อน ผมคิดว่าของที่ยังเหลืออยู่และไม่สามารถนำขึ้นมาได้ก็ไม่อยากจะบอกว่ามันยังมีปัญหาในเรื่องของการ disputed นะครับแล้วว่าเป็นดินแดนของใครแต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องดินแดนคงไม่จบแล้วครับ ท่านเถียงกันเรื่องดินแดนต่อให้พื้นที่น้อยอย่างนี้ผมบอกว่าอีก50 ปีก็ไม่จบ แต่สิ่งที่จะต้องจบก็คือว่าและของที่ มีทรัพยากรที่อยู่ข้างล่างจะนำขึ้นมาใช้อย่างไร เพราะถ้าอีก30 ปีเขาเลิกใช้น้ำมันแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้วมันก็อยู่ข้างล่างดังนั้นเป็นโจทย์ที่น่าคิด และผมอยากจะเรียนเลยครับด้วยโครงสร้างของสิ่งที่อยู่ในอ่าวไทยท่านสามารถผลิต ได้ในราคาเพียง โดยประสบการณ์ผมนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ20 เหรียญบวกลบต่อ1บาร์เรลราคาที่เราต้องนำเข้าน้ำมันตอนนี้ 85-90 เหรียญ ราคาก๊าซธรรมชาติถ้าเรานำเข้าวันนี้ 12 12 6 7 12 ประมาณ 75 เหรียญมันก็เลยบอกว่าถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งที่เรามีความเห็นต่างกันในเรื่องดินแดงเราไม่ต้องจบก็ได้ครับคุยกันด้วยสถานชั้นเพื่อนบ้านแล้วพยายามทำเอาข้างล่างขึ้นมาใช้นั่นคือสิ่งที่ท่านจะเป็นเจ้าของด้วยคือความมั่นคง2ได้ราคาด้วยนำไปซึ่ง UTT ที่ลดผมคำนวณคร่าวๆครับไฟฟ้าต่ำกว่า 3.50 บาทแน่นอน ดังนั้นท่านไม่สามารถจะต่ำได้